มีส่วนเกี่ยวกับงานนี้ยังไงบ้างครับ
คือผมมีส่วนมีคือไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้มันเสียหายเนาะคืออยากจะหาเงินช่วยกับชมรมแม่บ้าน
ครับ
ของตำบลน้ำเกียนน่ะ คือไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรครับโรงเรียนเลย นะครับ คือตั้งใจอยากจะพัฒนาของตำบลให้แม่บ้านมีการใช้จ่ายเยอะแล้วช่วงโควิดอะมันก็
ครับ
ยังไงคือใช้จ่ายไปเยอะอะ
ครับก็หา
เงินที่แม่บ้านหาไว้มันก็หมดละ
ทุนมาทำกิจกรรม
หาทุนมาทำกิจกรรมให้กับแม่บ้านนะครับ
ในบ้านในพัฒนาหมู่บ้านเรา
พัฒนาหมู่บ้านแต่ทางโรงเรียนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยครับ
ทางโรงเรียนไม่เกี่ยวเนาะแล้วที่เราทำหนังสือจากไหนไป
ครับผม
ถึงโรงเรียน ที่ขอสถานที่เป็นใครทำหนังสือไปท่านกำนันหรือเปล่าฮะ
อ๋อครับครับ
อ๋อท่านในหนังสือระบุว่ายังไงฮะท่าน
ระบุว่าขออนุญาต
ใช้สถานที่
ใช้สถานที่เพื่อหาเงินเข้ากองทุน สตรีแม่บ้านตำบล
อืม
ครับก็เลยทำหนังสือไปหาที่ผอ.นะครับแต่ที่จริงแล้วโรงเรียนไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ส่วนเกี่ยวข้องเลย
ใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าทางชุมชนขอ
อืม
ทางโรงเรียนจะปฏิเสธก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นของชุมชน นะครับก็เลยให้ชุมชนได้มีการจัด
อืม
ครับ
ทางนี้ก็ไม่ได้ระบุว่าเราจะมีการจำหน่ายแอลกอฮอล์จำหน่ายอะไรใช่ไหมฮะมีระบุว่ามีกิจกรรมรำวง
ไม่มีครับ ครับรำวงย้อนยุค
อ๋อ ครับ ครับการจัดงานที่โรงเรียนน้ำเกียนนี่วัตถุประสงค์ไงครับท่าน
วัตถุประสงค์ก็เพื่อส่วนรวมนะครับส่วนรวมคือหาเงิน สมทบทุนให้แม่บ้าน
ครับ
ทั้ง5หมู่บ้านนะครับ
ครับ
ก็มีมติ ในจัด รำวงย้อนยุค ให้กับ ชุมชนตำบลน้ำเกียนได้รับชมแล้วก็หารายได้สมทบ
ครับ
กองทุนแม่บ้าน
ครับ
ของตำบลน้ำเกียนครับ
ครับ แล้วที่ว่ามีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่เป็นยังไงครับท่าน
ก็ คงจะนึกไม่ถึงนะครับ เพราะว่าต้องการ หาเงินเข้ากับ กองทุนแม่บ้าน
อืม
ของตำบล
ครับ
นะครับก็เลยนึกไม่ถึงว่า เป็นการขายเครื่องดื่มในที่สถานที่ ของราชการ
ครับ
นะครับ
คือสมัยโบราณก็ทำอย่างนี้นะเนาะ
ครับ
<chuckles> ก็ นึก เรียกว่ารู้เท่าไม่ถึงการเนาะจริง
ครับรู้เท่าไม่ถึงการ
ๆ แต่ที่จริงเรา
แต่เดิมมาเราก็เคยจัด ก็ทำแบบนี้แต่ไม่มีเรื่องที่จะร้องเรียนเพราะว่าเงินไม่ได้เข้า เป็นของใครเพราะเข้ามาพัฒนาของ
อืม
ชุมชน
ครับ
ครับ
แต่นี่มีการร้องเรียนนะท่านคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรครับท่าน
เพราะว่า คงจะ มีอีกฝ่ายหนึ่งนะครับคงจะไม่ พอใจ นะครับในการจัดงาน ในครั้งนี้ครับ
หรือว่าลึกๆเราอาจจะมีเรื่องทางส่วนตัวหรือการเมืองอะไรในท้องถิ่นหรือเปล่าท่าน
ครับ คงจะประมาณนั้นครับ
ครับ ก็เลยเอาเรื่องนี้ขึ้นมา
ครับ
เนาะ อืม ครับ แล้วตกลงเราก็จะหยุดใช่ไหมตามที่เขาสั่ง
ครับหยุดครับยกเลิกทั้งหมด
อ๋อ
ถึงแม้ว่าวันนี้ทางแม่บ้านไปเตรียมของ ซื้อหมดเงินไปเกือบ 20,000 ครับแต่ต้องหยุด
ครับ
ครับต้องหยุด
ดำเนินการตามกฎหมายเนาะ
ครับ
ตามคำสั่ง
ตามกฎหมาย
ครับ โอเค
ให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้ไม่เพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งไว้กันทำไมหัวใจฉันมีคน ฉันน่ารักไม่ดีแต่ฉันคงมีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งไว้กันทำไมหัวใจฉันมีหมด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 
ช่วงนี้ก็เรานะครับขออนุญาตเคลียร์เวทีหน่อยนะครับขอเคลียร์เวทีก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวสนุกสนานกันต่อนะครับ เดี๋ยวมีบ้านมีตั๋วนะครับไปขึ้นกันมาใหม่นะครับเนาะ น้องๆวัยรุ่นนะครับสุดยอดนะครับวันนี้เต้นนะครับ วันนี้ยำติ๋งกันนะครับผม ยำติ๋งกับวันนี้ใส่หัวกันนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ ก็ปล่อยลมนะครับเน้อหรือว่าไปแล้ว ครับวันนี้เราจัดความสนุกสนานให้เต็มที่แน่นอนนะครับความสนุกสนานยังมีวันพุธแถมหนึ่งวันนะครับเพลงวัยรุ่นวัยรุ่นนะครับจัดให้แน่นอนแต่ของ
เป็นไปโรงเรียนบ่มี ต้องหาเวทีทำที่เป็น ศิลปินดัง รักกันเต็มที่ กลับมา
อย่างนั้นจัดงานแต่บ่เป็นผลสำเร็จ